สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างมิติให้ตัวอักษรนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของการมีส่วนนูนแล้วก็ส่วนที่เป็นด้านที่ลึกลงไปนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ มาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ตอนนี้ให้เราหาภาพ ผมก็จะใช้ภาพเดิมก็จะเป็นผ้านะครับ ให้มีส่วนส่วนนูนกับส่วนลึกนะครับ ให้เยอะหน่อยนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ Channel นะครับ Channel เรียก Green นะครับ Green ครับ เสร็จแล้วก็มาที่เมนู Size นะครับ เลือก Duplicate Channel นะครับ อันนี้ให้เราตั้งใหม่นะครับ เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับตัวตัวนะโลโก้ก็ได้นะครับ ก็จำชื่อไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็โอเคนะครับ อันนี้เมื่อขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัว layer ตัว layer ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ให้มาที่ตัว filter เลือก blur นะครับ แล้วก็มาที่ Gaussian blur นะครับ Gaussian blur ครับ จะเอาที่ หนึ่งจุดศูนย์ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคครับอันนี้ก็ให้เราทำการ save as เอาไว้นะครับ มาที่ตัวไฟล์นี่นะครับ ไฟล์ มาที่ save as นะครับเซฟตัวนี้ไปเลยนะครับ จำชื่อไว้นะหนึ่งโลโก้นะครับ แล้วก็อยู่ที่ตัวนี้นะครับชื่อ wall นะครับ แล้วก็เซฟไปครับ อันนี้เราเอาอันนี้เรามาลบครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัว Channel เหมือนเดิมนะครับ ตัว Channel ตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้เราเซฟแล้วก็ทิ้งไปเลยครับ พอเรามาที่ตัว Channel นี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรา Shift นะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็นะคลิกข้างบนนี้ก็คือมันจะได้ระบายทั้งหมดเลยนะครับครับ ต่อไปนะครับ ก็ให้เรามาที่ตัว Layer ตัว Layer ตัวนี้ครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกที่ตัวนี่ข้อความนะครับ เพื่อเพื่อเพื่อที่จะพิมพ์ครับคราวนี้ก็ให้เราพิมพ์ข้อความลงไปเลยนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเลือกอะไรนะครับ อันนี้ผมจะใช้ตัวอักษรสีขาวครับ ก็พิมพ์ไป ผมจะพิมพ์ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ โอเคนะครับ จากนั้นให้เรา control นะ control แล้วก็ T นะครับ ครับเพื่อมันจะมีกรอบตัวนี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้เรามาที่คลิกที่ตัวเครื่องมือในเครื่องมือเคลื่อนย้ายนะครับ เครื่องมือเคลื่อนย้ายแล้วก็ Control T ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ Control T ใหม่อีกครั้งนึงเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมา อันนี้ก็จัดมุมนะฮะ ก็ จะพยายามให้มันได้มุมที่แบบ มีส่วนลึกกับส่วน ตัวนี้ให้ได้มากที่สุดเราจะได้เห็นภาพกันนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ ตัวนี้ นะเนี่ยก็น่าจะได้นะครับ ครับ จากนั้นก็ติ๊กถูกนะครับ โอเค ครับ โอเค พอเราได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เรามาที่ตัวฟิลเตอร์นี่นะครับ มาที่ตัว distort นะครับ เลือก displace นะครับ displace โอเค อันนี้ก็เลือกตามนี้เลยนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ จำที่เรา เซฟไว้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ที่เราเซฟไว้คือตัวนี้ เปิดตัวนี้ขึ้นมา ครับ ก็จะเห็นว่าตัวอักษรจะมี ส่วนลึกกับส่วนนูนแล้วครับ คราวนี้เพื่อให้เพื่อให้เห็นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มาที่ตัว normal นะครับ เลือก overlay นะครับ ปึ๊บ นะตัวนี้ก็คือเดี๋ยวจะให้กด Ctrl บวกนะครับ เพื่อขยายเพื่อดูนะครับนี่ นี่ Ctrl บวกนะครับเนี่ย ก็จะเห็นเป็นนะเป็นส่วนลึกส่วนนูนตรงไหนลึกก็ลึกตรงไหนนูนตรงนูนตรงนี้ มีน้อยก็คือจะเป็น ตามลักษณะของเนื้อผ้าที่เราเลือกมาเห็นไหม ก็จะเป็นรูปทรงตามนี้นะครับ Control ลบนะครับ เพื่อกลับไปที่เดิมนะครับ ก็เป็นการสร้างมิติให้ตัวอักษรอย่างง่ายๆนะครับ วันนี้นำมาฝากกันครับ แล้วจะนำเทคนิคต่างๆมาฝากกันในทีนะครับ ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ